สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวยำแยะนะครับ วันนี้เวลา 24
อันซ้ำมึงสินอนหัวค่ำ มึงเงียบมาเปิดครัว อำเอ้ย กูนี่เฮ็ดข้ามคืนเลย
37 นาทีนะครับ เป็นมือใหม่เลยตัวนี้ พี่น้อง เสียงครก ขับฮอดหมู่บ้าน
ก้นครกไปจนยังซอดเสียงขวานมันสิทุกคน
หม้อแดงๆ นั่นก็นึ่งปลาเด้อพี่น้องเอ้ย
อะไรจะฮาวนี่
นั่น
อันนี้ยกโป้นี่ผลึกผงนัว
วัตถุดิบเพิ่น เป็นมือใหม่ครับ ไปตลาด ไปตลาดแล้วบ่น้อทางนั้นเนาะ สั่งส่งปลาเสี้ยนเด้อนะเด้อ 3 กิโล บอกเราเปลี่ยนเกิบบูทอีกเด้อ คนคันกะ
ส่งปลาเสี้ยนยัดใส่กระสอบมาเลยสิดอก อย่าลืมในขั่วแมงดำน่ะ ต้องส่งมา 2 โล เอาเบิดเลย
เอาแต่ตัวเมียล้วนๆ
เก่งอยู่ครับ ขั่วแมงดำอยากลองเบิ่งมันดำส่ำใด
แมงจีซอนแล้วอย่างนี้เนาะ
เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกนี่ผมจะมาตำใส่ ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกแห้งเนาะพี่น้อง ครับ เบิ่งเด้อ สิจับกระโตเอาให้เบิ่งเนาะ ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกแห้งพัทยา เบิ่งดีๆ เด้อ นี่ปลาหมึกแห้งนี่พวกนั้น จกลงไปบ่ได้ทุกมือออก หนวดมันเกาะมือ โอ้ย หนวดปลาหมึกมันเกาะมือพี่น้องเอ้ย
พี่มันขึ้นอายเลยบ่ นึ่งเฮา
มันใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
โชว์ผลงานดูควัน โอ้ย เปิดโชว์ควัน
ต้องอ้อมไปพุ้น ต้องอ้อมไปพุ้นโลด มันสิได้เปิดให้เบิ่งชัดๆ โลด หม้อหยังซึ่งหยัง แล้วก็สิว่านึ่งเอง เบิ่ง เบิ่ง อ้อมมาแล้วได้ ย้อมแหมาใหม่ดอกละหนึ่ง
อ๋อ โธ่ พี่น้องเอ้ย พุ้นเนาะ ตัวใหญ่ เข้าช่องฟรีซไว้อยู่เด้อ
แอดถึงโกสินุสาผมเด้อ ประกันหา มันบ่จำเป็นต้องพึ่งแหมันเลย
ซุมื้อนี้
ได้เส้นเอ็นเดียวแล้วดอกเอ้ย เกาะดังมันมา
ซุมื้อนี้เล็บจิกกะดำ ยังบ่ได้จิ้มบอกลูกพี่
<laughs> ช่วงนี้มันแนวหนึ่ง มันโรคจิต จิ้มแล้วก็มาดมเองจังซี่นะ ดี
พี่น้อง
ใส่ปลาหมึกก็เด้อ สีกก็บ่อยากขาด มันแห้งคัก ตากไว้เหิงโพดปลาหมึก
ลูกพี่ตำบักเผ็ดบ่
เออ เผ็ดแห้งนะ เผ็ดแห้งได้นี่
โอ้ แซ่บยันรูเลยนี่พี่น้องเอ้ย ตอนเช้า
เอ้ย โห หมูหุ่งถาดหนึ่ง ใส่สองสามเม็ดบ่ได้ดอก ตำให้มันนัว โอ้ย คิดฮอดมะเขือข่ายเนาะ โอ้ แล้วก็ลืม
ผักอีเลิศแล้ว บ่ได้เอามาปลูก
ลืมดึงผักอีเลิศมาแต่โรงแรมนี่ มื้อนั้นโอ้ย คักแล้ว
ว้าย อีเลิศน่ะงามอยู่ ถ้าลูกพี่บ่ตุยน้ำลายใส่ ถ้าลูกพี่บ่ตุยน้ำลายใส่ผักอีเลิศนะ
บ้า สิมีน้ำลายไปจ้ะ
เออ พี่น้อง งามขนาดผักอีเลิศ
คายใส่ มันจะพ่นใส่ดอกอะไร น้ำยาบ้วนปากพ่นใส่
อันนั้นบ่ปานใดพี่น้อง ฮากมื้อนะพี่น้อง
เออ เลยไผว่าอ่อนเลยวะ
โอ้ย มา มา ถ้าได้รับชมคลิปนี้ มีคนฮากออกมา
มีหลายใส่หลายได้เลย มีหลายใส่หลาย อูมามิ
อ๋อ เอาละ
มีหลายใส่หลาย
ซุมื้อนี้มันก็บ่ได้ส่องกระจก มันก็เหลื่อมไปเลย
โอ้ย แลบมันมียาปลูกผมอยู่ บ่ย้านดอก มันกำลังขายยาอยู่ช่วงนี้ อ๋อ อะไรจะเอาน้ำดำ
ปลาแดกตวงสาวบ้าน
คนๆๆ แล้วก็ซิมเบิ่ง
สาวบ้านดงมะไฟเนี่ยแถมให้ขนาด กับแม่เฒ่าขายส้มนะ เมื่อเทื่อใดแล้วแถมให้ตลอด
ตอนนี้ไว้
ไปสักสองตอนพอ
ขาดบ่ได้เลยเด้
บ่มีบักหยองกับบักทึม บ่มีคนแย่งสีก บ่ต้องเอาหลาย
เอาตัวใหญ่หรือสิเอาตัวน้อย
เอาไว้ตัวน้อย ตัวน้อย
เอาตัวใหญ่
มันเมาแล้ว มันบ่ได้ มันติดคอติดแข้ว
เดี๋ยวนี่
ขั้น
น่ะ กลืนน้ำลาย
ขั้นหาลักลายมาจิ้มนี่
ตัวเดียว
อ๋อ พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ปลาแดกอันน้ำอูนบ้านเฮา
สิเอาตัวใดเนาะ หวานๆ มาผสม ป๊อด ปลาจนแล่น
ฝากไปถึงไอ้ เถ้าแก่นาปังเด้อ เถ้าแก่นาปัง อยู่หนองทางพุ้นละ ติดอูนพุ้นละ ถ้าสิมีคนนั่นสิปล่อยเขาเขียวให้บอกเด้อ
เอาพร้อมที่สิปล่อยเบิดเฒ่า เขาบ่มีน้ำหดเข้าละซุ
รับซื้อราคาเป็นกันเอง
มันบ่มีฮอดน้ำสิหดเข้าละช่วงนี้
เดี๋ยวจะให้ยายแวดเอาสัตว์เลี้ยงไปลง ใครสนใจก็ให้ติดต่อมา อินบ็อกซ์มาเด้อ พี่น้องเด้อ หลังไมค์
คักแท้เด้บาดนี้ เบิ่งดูพุ้นนะ เขาเพชรกำลังปีนขึ้นมา โอ้ย
พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ซิกเป็นซิก เว้ย
มืออาชีพว่าทำกันแบบนี้นะ
ฝากไปถึงหนุ่มทึมนะ สงกรานต์นี่สิขอเมียดีบ่วะ ถ้าขอสิเมือ ถ้าบ่ขอก็ลูกพี่ก็สิบ่ได้เมือเด้อ
ท้องแตก
ต้องลบไอ้คำประมาทให้ได้เด้อเว้ย ว่าท้องแตกนั่น ถ้าได้ขอเมียลูกพี่กับใหญ่เพิ่นสิเมืออันจี่หนังเค็มนะ
ขอเป็นคนทุบหัวเลยไป อย่าให้เจ้าร้อยหรือเจ้า 99 ได้ทุบดอก ลูกพี่ขอทุบ
เขาเป็น สท นะ ว่าที่ผู้สมัคร
เจ้าร้อยเหรอ เป็นได้ได้ บ่ได้เมือเลือกได้ไงนะ แบบว่า
มี ผมบ่มีชื่ออยู่พุ้นเด้อนะ
มีภารกิจอะนะ
พ่อแม่ว่าเมือบ่ได้กักโตหรอกว่าซั่น ลูก อสม. เซียนใหญ่ หลานผู้ใหญ่บ้านอีกต่างหาก
แม่นบ่
ของแท้
ซิม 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 ซิม
เอาโลดได้ มันคักเอาโลด ฝากถึงบักหยองเด้อ อย่าลากล้อเลยหยองเด้อ พี่บักหยองมันลากล้อเลยเดี๋ยววะ
หาถุงปลาหมึกไว้ไว้ ย่านปลาหมึกมันบืน ปลาหมึกแห้งย่านมันบืน จางว่ะ
จะกินยาดองอะไรได้อ้ายเด้อ ทางหน้าเด้อ กระทุ่มนะ มันสิบ่แซ่บอะนะ
แต่ลูกพี่ว่านี่หยองกินโลด กินเป็นหมู่แล้วเนี่ย กินเป็นหมู่เซียนเหย้าเนี่ย น่ะ ตอนนี้แล้วก็อกหัก
อี เรามีความรักอยู่ช่วงนี้
พ่อปลอบพ่อรูปหลังก็ให้รูป
เราบ่ได้อกหัก เรามีความรักอยู่นะ
พ่อปลอบพ่อรูปหลังก็ให้รูปเด้อ
ยำแยะแชนแนล โอ้ 9 นาทีกว่าแล้ว ต้อง 12 11 อ๋อ เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นนะ
เบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่ ตามันยังใสอยู่เด้ ปลายังสดอยู่ เขาบอก ตายังใสจิ้งลิ่งอยู่ โอ้ย นัว
คำละโตแล้วนี่ กินกี่คำก็ยังเหมือนเดิม เอาละครับท่านผู้ชมนะครับ
อย่าเฮ็ดให้มันแซ่บหลาย มันสิขี้คร้านตำมื้อหลัง
เอาละฮะ เต็มครกเลย ดูพริกนะฮะ เป็นสวน แซ่บบ่แซ่บก็ฟังดูเสียงขูดครกเลยพี่น้องเอ้ย
ซอสผักก้นครก อันนี้มันหมดแล้วก็ให้มันเลียครกโลด
สิไปเก็บผักไปได้บาดนี้
มันจะห่าว เฮ้ย ผักนี่เด้
โอ้ย สิไปเก็บผักสดๆ จากสวนมาได้ โหระพาไปได้
ไอ้ไปหูดเอาผักอันอีเลิศมาเนี่ย
นอน พี่น้องเอ้ย มันก็นะ แกะข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ป่า เบิ่งรถ ฝากไปถึงเจ้าของแหเด้อ พวกเราหมานแหนี่ คัก ใส่หน่อ ผักขิงหน่อ เยอะ อันนี้มันผักหยังวะ เมาดิเนาะ ใบขิงห้าย ใบใหญ่เลยวะ หัวขาบ่วะ ใบขิงยังเป็นอันนี้บาดนี้ ต้นโพบ่วะ ห่ามึงเอ้ย ต้นโพ เจ็บสั้นดังกูคัก ใบหยังหน่อนี่ โอ้ โหระพาพี่น้องเอ้ย ยังงาม เป็นสวนพี่น้องเอ้ย นี่ก็ผักแพว นี่โหระพา บ่ต้องล้างรุ่นนี้ สดๆ จากไร่ เอา ได้ที่ละ เป็นจั่งใด
เอาจะเอา
เด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวแรงเอ้ย แท้
นอน กินยังเบิดได้ในขวดนี่ เหลือครึ่งเลย ยกไปพร้อมนะ ว้าย ยก ยกนั่นละฮะ
โอ้ บายไพ่ลง
พู้นนะ เขายูนแล้วพี่น้องพู้นนะ แซ่บเป็นรู ฮะ กินข้าวรอบดึกเด้อ
มันกินหมกเผ็ด มันนอนบ่หลับเลย
อื้อหือ ใครเปิดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าเว้าอ้างเด้อ มันแจ๊บอ่ะ ฝากไปถึงเจ้าของแหเลยว่า ฝากไปถึงเจ้าของแหเนี่ย ลุงพลน่ะ
มันงามเหมือนเอามาแขวนโซ่นี่หรอก แต่ที่อยู่ในจานเนี่ยมันได้ติดแหมานะ เบ็ดล้วนๆ
ฮะ แล้วคลิปนี้ขอจบในแค่นี้พี่น้องครับ พอกินก่อน มันอิ่มก่อน
ไม่จะห้าวนี่ ปานตำมะฮุ่งเหลือง
ตอนได้ ตอนได้จงไว้เนี่ย เอา ราตรีสวัสดิ์พี่น้องอะ